มื้อนี้มีอยู่3ตัวแล้วแต่ว่า
สามหรือว่าจังได
อันนี้แม่กวงเด้อ
แม่กวง
ความสูงของเขา136 ในท้องได้5เดือน
ในท้องก่อน ครับ5 เดือนเนาะ
ครับ5เดือนครับ
รับประกันท้องเนาะพ่อ
ประกันท้องรับประกันเลยอ้าย3 ล้าน ซื้อมาเพิ่นว่าสิเลี้ยงสิเกียให้มันเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
เพิ่นก็เลยมีแนวจำเป็นครับเพิ่นในครอบครัวข้าเจ้าเพิ่นมีแนวจำเป็นอันนี้บิ๊กอุทัยนะครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 062-584-6977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เราอยู่กับคุณพ่อก่อนเนาะ
ครับพ่อก่อนคือเก่า
พ่อก่อนย้ายบ้านไปอยู่ทางไหนมื้อนี้
มื้อนี้ย้ายบ้านมาพี่ละทั้งนนสำราญคือเก่าตำบลนากอกอำเภอศรีบุญเรือง
อันนี้มันเค้นอ้อยซื้อเค้นอ้อยไม่เดี๋ยวพ่อก่อน
จังหวัด ซื้อเขียนหน่อยไหมซื้อเขียนหน่อยไหม
พักไหลแล้ววะ
<laughs> ครับได้แม่ลูกมางามเด้ อ่อนซ้อน
ครับมีจากตัวพ่อมื้อน่ะ
มื้อนี้มีอยู่3ตัวแล้วแต่ว่าผมจะเปิดเป็นโคม
โอ้ลืมบอกพี่น้องว่าอยู่บ้านไหนก่อน
อยู่บ้านโนนสำราญตำบลนากอก
ครับ
อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
อ๋อมันที่อยู่เก่าตัวนั้น
หม่องเก่าคือเก่า <laughs> พอก่อนคือเก่าคนผู้เก่าคู่เดิม
แต่ว่าเรามาเลี้ยงอยู่พี่น้อง
มาเลี้ยงครับ
โอ้มื้อนี้
คือได้ของถือกเด้ได้ของถือกเด้ ก็เลยมาฝากพี่ฝากน้องเด้
งามๆเนาะมื้อนี้เนาะ อันเป็นจังไดก็พ่อโคมสามหรือว่าจังได
อั นนี้แม่กวงเด้อสายปานเนี่ยครับเบิ้งเด้อใส่ฮอดถุงเท่าเด้อครับ
เนี่ยกวางเนาะ ครับ
เบิ้งเอาบ่มันธรรมดาบ่ผมเว้าเล่นเด้
ของแท้มื้อนี้เนาะ
ครับมันงามของแท้นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำใส่ถุงเท่าพร้อมเรียบร้อยความสูงของเขา136 ประกัน35ครับ
ครับ ครับ
แม่ลูกสาวของเขา
ในท้องก่อน
ในท้องได้5เดือน
ครับ5 เดือนเนาะ
ครับ5เดือนครับ
รับประกันท้องเนาะพ่อ
ประกันท้องรับประกันเลยอ้าย3 ล้าน
ประกันท้องกับเจ้า3
สายเพชรอุดร
ล้านเนาะ
เจ้า3 ล้านรับประกันเลยครับ
มีเอกสารในพี่น้อง
ใบโบชัวให้เอกสารให้พร้อม
ครับ
ครับ
บานนี้มาเบิ่งลูกสาวบัดนะ
น้องฝ่ายเด้นั่น
ครับ
เจ้าของเขาว่ามันออกมาขาวจุนพุนเราก็เลยใส่ซื้อน้องฝ่าย
ตัวนี้ก็อ่องคอ3อ่อง
บ่ต้องห่วง
ได้จากเดือนแล้วพ่อก่อน
อันนี้ลูกกลมครับ อันเนี้ย
ครับ
มันที่ตกเข้าไป โอ้ย7 8 ต้น8 เดือนพุ่นเด ผมผัดบ่ได้ถามมันคัก
โอ้งาม
ครับเบิ่งด้วยพุ่นอ่ะ
งามงาม
ตอนซ้อนบ่เบิ่งไทยเด้เบิ่งไทยเบิ่งหางแม่น้ำด้วยผู้กอง
งามครับพี่น้องงามเอา ครับใกล้สิซ้ำแม่แล้วครับ
เป็นตาอ่อนซ้อนตาอ่อนซ้อนเด้
ความสูงเราประมาณเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้ความสูงที่ประมาณ 127
โอ้เป็นตะเลี่ยงพี่น้องบ่มีตำหนิ
บอกว่าจะเป็นตะเลี่ยง
บ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่รับประกันเบิดเล็บกะงามเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเล็บไปเพิ่นเบิ่งแน่หนุ่มกะงาม
ครับเงาหางแล้วก็ดีดี
เงาหางกะใหญ่กรมปศุสัตว์สายเพชรเพิ่นบอกสายเพชรเด้น
อัน นี้ซื้อ3ได้4ติมื้อนี่
ซื้อสาม ซื้อสองได้สาม
เออซื้อ2ได้3
ครับ คันซื้อสามได้สี่มีอีก
ครับ
ครับมีอีกอยู่
สิเปิดรวมกันหรือว่าจังไดพ่อ
อันบอกครับผมว่าอยากเปิดร่วมกันผู้เงินหน่อยเงินหลายใส่เกษตรกรน้ำ
เอาแม่ลูกนี่เท่าว่าเท่าใดพ่อ
แม่ลูกผมอยากได้โอ้คันที่ว่า16 5,000นี่มันถือปลดบ่ เนาะเอา16 5,000ละพี่น้อง
16 5,000เนาะ
ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้
ซื้อ2ได้3เนาะ
กับซื้อสองได้สาม16 5,000เปิดให้เลยพ่อก่อนโทรมาด่วน
ครับ ครับ
ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนนะครับ นั่นน่ะลูกเพิ่นนี่คือน้องฝ่ายเนอะ
ครับป่านนี้ไปเบื้องตัวผู้เนาะป่านเนี่ย
ครับ บาทนี้ มันผมเอามานั่นมันมีตัวผู้พร้อมเด้
ครับ
คอกเนี่ยแต่ว่าผมเปิดตัวนี้16 5,000 คันนี้ตัวผู้เอาตัวผู้มาเนี่ยเท่า
ป่านนี้
แม่มึงเอาตัวผู้เพิ่นมาใส่ลังหาเพิ่นได้ถึงสาม
ครับ
คันเอาถึงสามนี่อันนี้บิ๊กอุทัยครับ
อันนี้ลูกบิ๊กอุทัยเนาะ
บิ๊กอุทัยครับเข้าใกล้ๆเลยครับบิ๊กอุทัย
ประมาณจากเดือนแล้วพ่อเนี่ย
อันนี้มันปีเลยเด้ บ่มันเดือนเด้
ปีจากเดือนเหรอ
ปี5 เดือน6 เดือนนี่แหละ
ครับ
ครับผม เบิ่งด้วยโบกแข้งโบกขาจิต บิ๊กอุทัย
หนาตึ๊บ
ครับบ่ต้องห่วงหนาตึบเบิ่งด้วยครับโอ้โหเพิ่นเอาใส่กันเนี่ยเพิ่นเลี้ยงใส่กัน
คันเขาแยกนี่
เพิ่นว่าเชื่อไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
เท่าไหร่พ่อคันเขาแยกเนี่ย
คันแยกเนี่ยคือสิบ่ชันได้ว่า
เจ้
คันแยกอยากเอา
ถ้ารวม3นี่ได้ป่ะ
คันรวมสามนี่เอาให้ถึกๆเด้หัวหน้า
เอา
18 5,000
18 5,000เนาะ
บ่ให้ถึง200,000เนี่ยพี่น้อง
ครับพอฟังเด้อพี่น้อง
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ซื้อ3ได้4เนาะพ่อก่อนเนาะ
ซื้อสามได้สี่บาทเนี่ยอันนี้คอกเดียวกันบาทเนี่ยครับคอกเดียวซื้อมาเพิ่นว่าสีเลี้ยงสีเกียให้ไม่เป็นพ่อพันธุ์
ครับ
เพิ่นก็เลยมีแนวจำเป็นครับเพิ่นในครอบครัวข้าเจ้าเพิ่นมีแนวจำเป็นอันนี้บิ๊กอุทัยนะครับ
โอ้ความสูงแล้วก็ซ้ำแม่นั่นตอนนี้
ความสูงไม่ต้องห่วงครับความสูงยางที่ไล่กับ37คือ 36นะครับความสูง 136 137ครับอันนี้เป็นเด็กน้อยดิ
ครับ ไล่เรียกกันเด้อพี่น้อง เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
เอาเบอร์โทรศัพท์โอ้ลืมเบอร์โทรศัพท์เนาะ
ครับ
065
ครับ065
417 4219
417 4219
ครับกิ้งเข้ามาหาพ่อก่อน
อย่าผิดเด้อมือนี่
บ่ผิดบ่ได้คาถาสัวผู้ใดเร็วเอาสามก็ให้สาม
บ่อย่าผิดอีกเด้อมือนี่เบอร์โทร
บ่ครับบ่ผิด
เอาย้ำอีกรอบนึง
065
ครับ
417 4219
ครับผม
ครับจริงจังเข้ามาหาพ่อก่อนด่วน
ยิงกลางมาหาพ่อก่อนได้ ด่วนเลยว่าสั่นแล้วว่า
ผู้ใดซ่าบ่ได้ดิอันนี้มันของถึก
ครับ
บ่เพิ่นตามที่จริงมันอยู่250,000พุ่นนี้เนี่ยควายนั่นน่ะ
ครับโอ้
อันนี้แม่มันคือสายป่านสุรินทร์เด้อเอาจับตัวเดียว
ครับสายอ่องคอมันเข่งอยู่ติพ่อก่อน
ครับออกกองอ่อน
ครับ
เข่งครับเข่ง
พัสันเก่าไว้สำนีก่อนพ่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ